อะไรที่ดึงคุณไว้จากความสำเร็จ ความก้าวหน้า และความมั่งคั่งร่ำรวย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง คุณคงอยากรู้ใช่ไหม ว่าอะไรที่ดึงคุณไว้ไม่ให้คุณประสบความสำเร็จ อะไรที่ทำให้คุณไม่ก้าวหน้าสักที หรืออะไรที่ทำให้คุณไม่รวยกับเขาสักที อย่างที่เรารู้ว่าองค์ประกอบของความสำเร็จและความร่ำรวยมีสองอย่างก็คือ mindset 80% และ skill set อีก 20% mindset ก็คือแนวคิด ทัศนคติ และแรงจูงใจด้านบวก ที่จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ และลงมือทำอย่างมุ่งมั่น เพราะคุณมั่นใจในตัวเอง ส่วน skill set หรือทักษะของคุณ ก็คือความรู้ความสามารถในการลงมือทำเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ ทักษะแม้จะเป็นเพียง 20% ของความสำเร็จ แต่มันก็สำคัญมาก เพราะถ้าคุณไม่มีทักษะหรือความเชี่ยวชาญในงานที่คุณทำ แทนที่มันจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ แต่มันกลับจะทำให้คุณถดถอย และเดินไปไม่ถึงเป้าหมาย ยิ่งทักษะที่คุณต้องใช้ในงาน เป็นปมด้อย หรือเป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัดเลย นั่นมันจะทำให้คุณหาเหตุผลไม่รับผิดชอบ หรือโยนปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้ไปให้คนอื่น ซึ่งวิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือ การที่คุณจะเชี่ยวชาญ หรือมีทักษะในการทำอะไรบางอย่าง จนเก่งขึ้นนั้น คุณจะต้องลงมือทำซ้ำๆ การทำซ้ำจะทำให้คุณเกิดความชำนาญ และจะกลายเป็นความเชี่ยวชาญในที่สุด แต่ถ้าคุณทำครั้งเดียวหรือสองครั้ง แล้วก็หยุดหรือเลิกทำ แล้วมาบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ ถ้าคุณคิดแบบนี้เมื่อไหร่ คุณกำลังเจอปัญหาใหญ่ในชีวิตเลยทีเดียว เพราะแทนที่คุณจะต้องพัฒนาแค่ทักษะ คุณจะต้องกลับไปพัฒนาแนวคิดของคุณร่วมด้วย เพราะการบอกตัวเองว่า ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ มันเป็นแนวคิดที่คุณกำลังสร้างปมปัญหาให้กับตัวเอง ฉะนั้นถ้าคุณไม่เก่งเรื่องไหน ในงานของคุณ คุณก็แค่ฝึก ทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ ทำจนกว่าจะได้ จนกว่าจะเก่ง คนที่ไม่ยอมแพ้ และรู้ว่ายังไงฉันก็ทำได้ รับรองว่าคุณจะทำมันได้จนสำเร็จ และเชี่ยวชาญในที่สุด แม้มันจะเป็นเรื่องที่คุณไม่ถนัดเลยก็ตาม ลองเอาแนวคิดนี้ไปใช้ดู ใช้ในการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเก่งขึ้นทั้ง mindset และ skill set ความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ